สวัสดีครับ CARBRIGHT PRODUCTS รีวิวสวยสวยอีกคันนะครับ อันนี้เป็น D-Max เก่าหรือว่า D-Max อ่าโฉมปี สองพัน คันนี้อยู่ประมาณ สองพันสิบเอ็ด นะครับเออ นะฮะ ก่อนที่จะมาเป็น D-Max All New คันนี้ของเดิมเป็นเบาะผ้านะครับ แล้วก็เข้ามาทำเป็นตัวสวม อันนี้สีน้ำตาลอ่อนนะครับอ่า โทนยุโรปก็จะชอบกันนะฮะ สีน้ำตาลอ่อนลักษณะอย่างนี้ คันนี้เย็บแบบ วี ไอ พี นะครับ เป็นตาข่ายตรงกลางนะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับปูพื้น ห้า ดี นะฮะ อันนี้ปูพื้น ห้า ดี นะฮะ งานของ CARBRIGHT PRODUCTS นี่เราจะทำกระเป๋าใส่โทรศัพท์ไว้ให้ข้างๆนะฮะ แผ่นนี้ก็เป็นแผ่นพลาสติก แล้วก็มีหมุดทองเหลืองนี่นะฮะสำหรับล็อก งานเก็บเรียบร้อยหมดนะครับ นี่ด้านหน้านะฮะ นะครับ ผมถ่ายให้ดูนี่สวมสวมนะครับ ดูแทบไม่ออกเลยว่าเป็นตัวสวม เดี๋ยวผมไปให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ สังเกตนี่ของผมได้ใช้เย็บในได้ไนล่อนนะครับนี่สำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะเลยนะครับ งานเราหนังหนาหนึ่งมิลเต็มเนี่ยหนังหนาหนึ่งมิลซูมให้ดูใกล้ๆฟองน้ำห้ามิลและประกบด้วยผ้าทีคอร์ด ถ้าไม่ใช้ผ้าทีคอร์ดทั้งหมดสามชั้นเนี่ยจะปีตรงนี้นะครับนี่นี่อธิบายกันให้ฟังง่ายๆนะครับฉะนั้น เอ่อก่อนที่จะ เลือกสินค้าก็ดูกันละเอียดนิดหนึ่งนะครับนะ ห้า ดี ดูนะครับด้านล่างเราเก็บงานเรียบร้อยหมดเลยทุกส่วนนะครับทุกซอกทุกมุมนะเก็บรายละเอียดนี่ลึกไปถึงข้างหลังนะครับ นี่ตัวหลังนะฮะ หนังลามิเนตเวลาใส่ไปปุ๊บมันจะดูเนียนอย่างนี้แหละครับหน้าสัมผัสเนี่ยเป็นหนังลามิเนตทั้งหมดนะครับนี่ ข้างหลังเราก็ปิดเต็มไม่ใช่ว่าแค่กระปะนะครับ นี่นะฮะปิดเก็บงานเรียบร้อยหมดเลยครับ นะชอบสีไหนมาที่ร้านนี่มาเลือกแล้วก็รอรับกันได้เลยเราเป็นโรงงานนะครับเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งงานนี่นะฮะอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้านะครับหรือโทรมาคุยกันก่อนได้ที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์นะครับเราเป็นโรงงานเย็บนี่มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่สามารถทำได้นะครับขอขอบคุณลูกค้านะครับสวัสดีครับ